สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูบีมอีกแล้วค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ ครูบีมจะมาสอนในหน่วยที่สิบค่ะ เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ค่ะเด็กๆ ในหน่วยที่สิบนะคะเด็กๆ อาหารดีมีประโยชน์ ครูบีมก็จะมาสอนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ เอ๊ะ เด็กๆคะ เด็กๆชอบรับประทานอาหารอะไรกันบ้างคะ เมนูสุดโปรดของเด็กๆคืออะไรกันบ้าง ไหนบอกครูบีมสิคะเด็กๆ โอ้โห หลากหลายกันเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง อ่า ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันดีกว่าค่ะ เด็กๆดูด้วยนะคะว่าอาหารที่เด็กๆชอบครบหลักห้าหมู่หรือเปล่า งั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ อาหารหลักห้าหมู่ อาหารหลักหมู่ที่หนึ่ง คืออาหารประเภทโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วแระ ถั่วดำ ถั่วลิสง ผลิตผลที่ได้จากถั่ว เช่น เต้าหู้ นมถั่วเหลือง ซึ่งโปรตีนที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย ช่วยการเจริญเติบโตของร่างกาย สร้างกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนที่สึกหรอค่ะ อาหารหลักหมู่ที่สอง คืออาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ที่ได้จากข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มันค่ะ เป็นแหล่งพลังงานหลักของระบบประสาทและสมอง เมื่อร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตจะแบ่งเป็นน้ำตาลขนาดเล็ก คือกลูโคสและฟรุกโตสค่ะเด็กๆ อาหารหลักหมู่ที่สาม คือเกลือแร่หรือแร่ธาตุ ที่ได้จากผักใบเขียว ผักสีเหลือง เป็นแหล่งรวมเกลือแร่และแร่ธาตุแก่ร่างกาย เช่น ฟักทอง มันเทศสีเหลือง ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ตำลึง แครอท คะน้า แตงกวา เป็นต้นค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย ป้องกันการบาดเจ็บของร่างกาย ช่วยปกป้องกระดูกแตกหัก และช่วยป้องกันฟันผุค่ะ อาหารหลักหมู่ที่สี่ คือวิตามินที่ได้จากผลไม้ชนิดต่างๆ อุดมไปด้วยวิตามินที่สำคัญ ช่วยป้องกันโรค ลดคอเลสเตอรอล ช่วยในระบบย่อยอาหารได้แก่ ส้มโอ ลูกพีช องุ่น เสาวรส มะละกอ กล้วย แอปเปิ้ล ส้ม หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ควรกินผลไม้อย่างน้อยให้ถึง สี่ร้อย กรัม ต่อคนต่อวัน ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆค่ะ อาหารหลักหมู่ที่ห้าคือไขมันค่ะ โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ ไขมันอิ่มตัวและไขมันไม่อิ่มตัว ส่วนใหญ่ไขมันที่ได้จากสัตว์ เช่น น้ำมันหมู น้ำมันไก่ น้ำมันจากวัว ครีม เนย ชีส และไขมันจากพืชบางชนิด เช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันงา เป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย สามารถช่วยในการดูดซึมของวิตามินบางชนิด ช่วยป้องกันการบาดเจ็บของอวัยวะภายในร่างกาย ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ ช่วยป้องกันเส้นประสาทค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อาหารที่เด็กๆชอบรับประทานครบห้าหมู่ที่ครูบีมได้บอกไปไหมคะ อ่า งั้นต่อไปนะคะ ครูบีมจะยกตัวอย่างอาหารที่ครบหลักห้าหมู่มาให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ และเด็กๆลองดูสิคะว่าอาหารที่เด็กๆชอบ มีในตัวอย่างที่ครูบีมยกมาไหมนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกนะคะก็คือผัดซีอิ๊วค่ะ มีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ ทั้งวิตามิน มีโอเมก้าสาม ไบโอติน โปรตีน และคาร์โบไฮเดรตค่ะ เมนูต่อไปก็คือก๋วยจั๊บค่ะ ในน้ำพะโล้มีสมุนไพรอย่างโป๊ยกั๊ก มีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อป้องกันโรค นอกจากนั้นในเต้าหู้ทอดยังมีแคลเซียม และเพปไทด์ที่เป็นโปรตีนย่อยง่าย อีกทั้งได้พลังงานจากเส้นก๋วยจั๊บค่ะ ก๋วยเตี๋ยว เป็นอาหารชามเดียวที่มีคุณค่าทางโภชนาการเกือบครบห้าหมู่ค่ะ คาร์โบไฮเดรตได้จากเส้นก๋วยเตี๋ยวทุกประเภท โปรตีนเราจะได้จากลูกชิ้น หมูสับ หรือเนื้อวัวเนื้อปลาค่ะ วิตามินและแร่ธาตุอยู่ในผักโรย ถั่วงอก คะน้า ผักบุ้ง และไขมันที่ได้จากกระเทียมเจียวค่ะ ข้าวราดแกง มีข้าวเป็นหลัก และยังได้สารอาหารจากแกงชนิดต่างๆ ผัดกะเพราไก่ไข่ดาว ใบกะเพรานะคะ จะช่วยในเรื่องลดไขมันและบำรุงลำไส้ค่ะ เนื้อไก่มีไขมันน้อย จัดเป็นเนื้อสุขภาพย่อยง่ายดี พริกให้แคปไซซินที่ช่วยแก้อาการภูมิแพ้ และไข่ดาวที่มีประโยชน์ช่วยให้วิตามินที่ดูดซึมในไขมันเข้าไปในร่างกายได้ดีขึ้นค่ะ ข้าวผัดนะคะ เป็นอาหารจานเดียวที่หลายคนชื่นชอบมากค่ะ ข้าวผัดก็มีหลายรูปแบบ และในส่วนผสมของข้าวผัดนะคะ ก็มีหอมใหญ่ คะน้า ซึ่งเป็นผักและมีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะ แล้วก็มีส่วนประกอบต่างๆ เช่น เนื้อสัตว์ ไขมัน แล้วก็มีข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตหลักค่ะ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่นะคะ เป็นอาหารจานเดียวที่หลายคนโปรดปราน แล้วก็เป็นอาหารที่มีสารอาหารหลักครบทั้งห้าหมู่ค่ะ และยังมีวิตามินอี นอกจากนี้ยังมีขิงที่ใส่ในน้ำจิ้ม ช่วยไล่ไขมันจากไก่ได้ค่ะ การรับประทานอาหารหลักห้าหมู่ที่อุดมไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่หรือแร่ธาตุ วิตามิน และไขมัน เท่านั้นอาจจะยังไม่พอนะคะเด็กๆ เราจะต้องทำควบคู่ไปด้วยก็คือ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดื่มน้ำมากๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อสุขภาพที่ดี ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง ร้ายแรงในอนาคตค่ะ แล้วก็ถ้าเรากินอาหารครบหลักห้าหมู่ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงด้วยนะคะเด็กๆและนี่ก็คือตัวอย่างอาหารที่ครูบีมได้ยกมาในวันนี้นะคะ เด็กๆ ที่เป็นอาหารที่ครบหลักห้าหมู่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ มีอาหารที่เด็กชอบกันไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ ครูบีมก็จะยกตัวอย่างอาหารที่ไม่ครบหลักห้าหมู่ หรืออาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เด็กๆ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะก็คือแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เฟรนช์ฟราย พิซซ่า ไก่ทอด เบคอนหรือแฮม ลาบดิบแหนมดิบค่ะ บะหมี่สำเร็จรูป อาหารรสจัดเป็นต้นค่ะ การบริโภคอาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือที่เรียกอีกอย่างว่าอาหารขยะนะคะ ถ้าเราบริโภคเป็นประจำจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อร่างกายค่ะ จะทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง และจะทำให้เกิดโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคอ้วน และโรคหลอดเลือดสมอง ยังอาจส่งผลให้ระบบต่างๆของร่างกายนะคะทำงานผิดปกติค่ะ เช่น ระบบหายใจ ระบบประสาทส่วนกลาง ระบบกระดูก ระบบผิวหนัง ระบบสืบพันธุ์ เป็นต้นค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เพราะว่านะคะในช่วงนี้มีโรคระบาดเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงอยู่เสมอนะคะ ต่อไปค่ะครูบีมก็มีกิจกรรมเกมสนุกๆให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ เราไปเล่นกันดีกว่าค่ะมาค่ะเด็กๆ เรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ครูบีมจะนำรูปอาหารขึ้นมาค่ะ และให้เด็กๆนะคะจำแนกนะคะว่าเป็นอาหารที่ครบหลักห้าหมู่ หรืออาหารที่ไม่ครบหลักห้าหมู่ค่ะ ถ้าครบให้ไว้ด้านซ้าย ถ้าไม่ครบให้ไว้ด้านขวานะคะ มาค่ะ เมนูแรกก็คือ ไก่ผัดซอสค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าครบหลักห้าหมู่หรือไม่ครบคะเด็กๆ เอ๊ะ ไว้ฝั่งไหนดีนะคะเด็กๆ ฝั่งไหนนะคะ ฝั่งขวาใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ รูปต่อไปค่ะ ก็คือเมนูผัดซีอิ๊วค่ะเด็กๆ อยู่ฝั่งครบหลักห้าหมู่หรือไม่ครบหลักห้าหมู่คะ อ่า ครบหลักห้าหมู่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เมนูต่อไปค่ะ ก็คือข้าวราดแกงค่ะเด็กๆ อยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาคะ ซ้ายใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เมนูต่อไปก็คือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอ๊ะ อยู่ฝั่งไหนนะคะเด็กๆ ฝั่งขวาใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ อ่า อย่างต่อไปค่ะ กะเพราไก่ไข่ดาว อยู่หลักห้าหมู่หรือไม่ใช่หลักห้าหมู่คะ ที่ครูบีมได้ยกตัวอย่างไปในตอนแรก อ่า หลักห้าหมู่เก่งมากค่ะ อย่างต่อไปก็คืออะไรคะเด็กๆ อันนี้ อ่า ส้มตำใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าครบหลักห้าหมู่หรือไม่ครบหลักห้าหมู่คะเด็กๆ อะไรนะคะ ไม่ครบหลักห้าหมู่ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ รูปสุดท้ายค่ะ อันนี้ค่ะ คือข้าวผัด เด็กๆคิดว่าครบหลักห้าหมู่หรือไม่ครบหลักห้าหมู่คะ ครบหลักห้าหมู่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่ครูบีมนำมาสนุกกันไหมคะ อ่า สนุกกันใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆคะ อาหารหลักห้าหมู่ที่ครูบีมได้สอนไปในตอนแรก มีอะไรบ้างคะเด็กๆ หมู่ที่หนึ่งคืออะไรคะ โปรตีน หมู่ที่สองล่ะคะ คาร์โบไฮเดรต ใช่แล้วค่ะ หมู่ที่สามก็คือเกลือแร่หรือแร่ธาตุ หมู่ที่สี่วิตามิน และหมู่ที่ห้าคือไขมันค่ะ อ่า ถ้าเด็กๆทานอาหารที่มีประโยชน์หรือรับประทานอาหารที่ครบหลักห้าหมู่นะคะ เด็กๆก็จะสุขภาพแข็งแรง แต่เด็กๆจะต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดื่มน้ำมากๆ และพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี ลดความเสี่ยงของโรคนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ก็จะทำให้เด็กๆเป็นอย่างไรคะ อ่า เกิดความเสี่ยงของโรคค่ะ เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคอ้วน เป็นต้นนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นะคะ กิจกรรมที่ครูบีมนำมาวันนี้ก็จบแล้วนะคะเด็กๆ ไว้โอกาสหน้าครูบีมจะหากิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้เล่นและได้เรียนรู้กันนะคะ งั้นวันนี้ครูบีมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ